เหือเขตของเชียงใหม่ข้ามไปถึงเชียงรายอยู่มาหลายนานปีอยู่ทาอยู่ขา้าวลำนาวเงื่อมพาวารีป่าดงไม้มากมีสิบเอ็ดปีผ่านมาแมนขรใดเจ็บไข้ได้ป่วยแท่หมอดมวยดับดวง ชีวาต้องใช้ธรรมะโสถรักษาไล่ถูกเขาเวทนาจนกว่าจะหา ฟันฝ่าสลบสามครั้งสามครากว่าจะคว้าธงชายความเพียรไม่ถอยศรัทธาไม่ลอยลับไปสติปัญญาไม่คลายแม้ตายไม่นึกกังวลจึงได้ทำที่งามลำค่า ตามรอยพระศาสดาก้าวพาหลุดพ้นเป็นปุณยักษ์เขตตั้งโลกกัดสาเลิดล้นของปวงเทพและปวงชนล้นเกินกว่ากล่าววจี เจ้าคุณพระธรรมมาเจดีลูกศิษย์ปู่มันองค์นี้จากอุดรนทานีมุ่งหน,น้ามานีมต์พร้อมคณะศรัทธาหลายคนนั้นมาขอกราบนนมนแต่องค์พระอาจารย์มันให้จากเมืองหนึ่ง ลงไปเจือจานสอนธรรมพระและชาวบ้านทางอีสานเถิดนาเพราะท่านจากมาอยู่เมืองเหนือนี่แสนเหนื่อ นานเหลือไปสานนั้นเพื่อเผยแผ่กระแสธรรมที่ได้พบดังบุญนุ่นนำสูงลอยประเสริฐเลิศลำมดงามและแสนอัมพายอานอัศจรรย์ทุกคืนและวันเย็นใจคนวัดตะบนที่เคยเวียนว่าย วังสอนสิทธิ์ได้พบอานตกเดือนพฤษภาพศสองพันสี่ท่านต้องจากไกลจากเหนือเชียงใหม่ไปสู่อีสานที่จากมานานสิบปีพ้น่านที่ท่านจากมาครั้นพอถึงวันที่ท่านทำลา หทธาพระเนนต่างมาตามทรงมากมายทีส่สถานีเชียงใหม่ด้วยความทารพเลื่อมใสพร้อมดวงใจที่ศรัทธา ไปจนรถไฟเครือนขบวนออกตามเป็นรวนด้วยความมาลายจวกจนจะพ้นเชียงใหม่ก็ยังลอยคอยติดตาจนท่านกำหนดจิตบอกเทว,วดาทุก และอวยพรต่างถอยคำให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกรูปนามนม่ต้องติดตามมาทรงจงรีบกลับยาชายายหมู่เทพเทวดาลายต้องจำใจครวครัาอำลา จากเชียงใหม่จะกลับเข้ากรุงเทพในเวลานั้นมีพระผู้ใหญ่ตลอดศรัทธาญาติโยมตามมาส่งท่านมากมายส่วนบนอากาศทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาเต็มไปด้วยเทวดาที่หอบลอยตามส่งท่านและยับยั้งอยู่บนอากาศเพื่อรอรับพรจากท่านเป็นวาระสุดท้ายพอปฏิสันฐานกับประชาชนเสร็จและรถไฟเริ่มเคลื่อนออกจากสถานีแล้วท่านจึงได้ปฏิสันฐานและอวยพรให้แก่เทวดาทั้งหลายท่านว่า น่าสงสารเทวดาบางรายที่เกิดความเลื่อมใสในท่านมากไม่อยากให้ท่านจากไปแสดงความกระวนกระวายระส่ำระสายและเสียอกเสียใจเช่นเดียวกับมนุษย์เราดีๆนี่เองเทวดาบางพวกอุตสาหะหะลอยตามส่งท่านไปไกลาตามขบวนรถไฟที่กำลังวิ่งตามรางไปอย่างเต็มที่จนท่านต้องกำหนดจิตบอกให้พากันกลับไปถิ่นฐานของตนจึงได้พากันกลับด้วยความอาลัยอาวรณ์อย่างไม่มีจุดหมายว่าท่านจะได้กลับมามเมตตาโปรดอีกเมื่อใด สุดท้ายก็พากันหมดหวังเพราะท่านไม่ได้กลับไปทางภาคเหนืออีกเลยพอถึงกรุงเทพท่านเข้าพักวัดบรมนิวาสในระยะที่พักอยู่นั้นมีผู้คนมาถามปัญหากับท่านเป็นจำนวนมากซึ่งท่านก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ต่อปัญหาที่เขาเคลือบแคลง,งสงสัยนั้นให้หายจากความสงสยัยจนเกิดเป็นความทราบซึ่งประทับใจแก่ผู้ใคร่ในธรรมทุกรายไปด้วยความเมตตาเมื่อท่านพักอยู่กรุงเทพพอควรแก่การแล้ว ท่านก็ออกเดินทางไปพักที่โคราชตามคำรัตนาของคณะสัทธาชาวนครราชสีมาต่อไป